หลายดอก
ใช่อีกเลยตัว
หลาย
อืม
มาเข้ามา
ลูกหลานเด้อลูกหลาน
เข้ามาเด้อ
เตรียมถวายนะครับ
ญาติพี่น้องผู้ที่พระทหารเข้าไปถวายพระทหาร เอาละพ่อแม่พี่น้องทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวประนมมือถวายทานได้ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปา พยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุตกังวาลัง พุทธัสสะ โอเชมา สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหัง นิพพานสังขตังโหตุ ยื่นมือจับตรงรับพระเขาถึงสองมือเด้อ อิมานิมยังพันเต มาตกะพตานิ สัปปริวารานิ พระทิคันนาตุ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยมา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังพันเต มาตกะพตานิ สัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมมากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมาตกะภัตตาหารพร้อมทั้งจตุปัจจัยกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอพระสงฆ์จงรับ ถ้ารับแล้วขอให้เป็นประโยชน์และความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้นโดยเฉพาะอาจารย์บุญเลิศหลักคำผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจงมารับกองบุญกองกุศลกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ
อันธรรมยังสาธุกรังสัทธามาเส สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ ยกบาทถวายเป็นกรเด้อลูกยกบาท
สาธุ แม่อย่า แอบมาติดติดเลยบาท มา เอาหลับป้อน มาเครื่องบาทเลยล่ะวางแต่บาทเออ
เอาต่อไปก็เตรียมตัวตรวจน้ำรับพร ตั้งใจอุทิศบุญกุศล ในภาคเศร้า ต่อไปก็เป็นภาคเพล ภาคคำ บ่แล้วง่ายเด้เหมือนหลายภาค ผู้มีบุญหลายสายเงาก็เดินสายท่านนายก สร้างคุณงามความดี ยังก็สู่ความดีบ่ได้นำ ทำบุญได้ศาสนาเด้ เสนอหน้าได้ศาสตร์นี้ เพราะฉะนั้นไปหาเสนอหน้า ใช่ยดอกท่านพ่อโรงการเพิ่นพ่อล่ะ หูจะพ่อนี่สบายเด้ ท่านบ่หูจะพ่อนี่บ่สบายจักแนว โอ้ยพ่อแล้วล่ะว่าสันได้นั่งอยู่เฮียนได้ใหญ่ หมู่พ่อคนไว้ไป แต่ว่าบุญนี่ห้ามพ่อ คนไว้ไปตลอดเอาตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุขี เทีย ภวะอภิวันทนาสี สเอจังวุธาปจาย โน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง อา ลังยัญจะโค ทักขินาเทนะ สังฆามิสุปฏิทิตาเทียปรัน หิตายาสถานะโส อุปกัมปติโส ยาติตังโม จะอายังนิทานสิโต เป ตานาพุทธ จักตาอุลาลาภารัญจะภิกขุนามานุปฏินังโก เพ หิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสสทาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสทาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสสทาโส ทิ ภวันตุเต ปฏิสังขโยนิโสปิตาปตังปฏิเสวามิ เนว ทวายานามาทายานามันตนายานาวิปุสนายะ ยาวะเทวาอิมัสสกายสะทิยายาปนายะ วิหิงสุปรติยาพระมจริยานุปหายะ เอเตปุรานันจะเวทนัง
ปฏิหังคามินวันจะเวท
นังอุปาเยสามิ ยาตราจะเมภเวสติยานวัจตาจะมาสุวิหารโรจาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสกังมังคลายาจามะอาหารที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับไว้ เพื่อเลี้ยงดูเหล่าสาสนิกชนที่มาบำเพ็ญบุญกุศลร่วมกันในวันนี้ ครั้งนี้ขออย่าให้มีโทษและบาปกรรมเลย ดังนั้นเมื่อพระคุณเจ้าอนุญาตแล้ว โปรดสาธุขึ้นพร้อมๆกันเถิด
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ